มากๆล่าสุดพี่จ๊ะนงผณียังมีเลย
เออ
บอกผมจีบพี่จ๊ะอย่างเงี้ยมีตอนนี้มีมีเยอะมากเลยครับ
แปลว่า confirm ว่าที่เดามานี่ยังไม่ใช่
ยังไม่ถูกครับ
มันไม่ได้เกี่ยวกับที่พอมีข่าวออกมาแล้วชาวเน็ตไปอะไรอย่างนี้
พอมีข่าวแล้วเลยต้อง
ไม่เกี่ยว
เอาไม่ไม่ครับไม่ครับไม่
แปลว่าหลังจากนี้ก็ถ้าถ้ามีเข้ามาก็คือเตรียมเปิดหัวใจแล้วนะอย่างเงี้ย
ครับผมใช่ครับ
อ่ะแล้วมีจีบจีบใครไว้บ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ไม่กล้าไม่กล้าจีบใครครับเพราะว่าข่าวของผู้หญิงเยอะเหลือเกินไม่น่าจะมีใครกล้าคุยกับผมแล้ว
แต่แสดงว่ายังเป็นรุ่นพี่เหมือนเดิมไหมคะหรือว่ายังไง
ก็เลย น่าจะอาจจะมีโอกาสเป็นรุ่นพี่ฮะเพราะว่าผมผมแต่งเพลงจีบรุ่นพี่
เอ้ยถึงขั้นแต่งเพลงจีบเลยเหรอคะเราเราเราให้ฟังได้ไหมอ่ะ
แต่ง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 ให้รุ่นพี่ครับผมณตอนที่แต่งนะครับ
จะมีโอกาสได้ฟังเพลงนี้คือยัง
เพลงนี้ปล่อยปล่อยแล้วครับปล่อยเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วครับผมใช่ครับเนื้อเนื้อเพลงคือถ้าฟังก็จะชัดเจนเลยว่าผมเขียน <laughs> เขียนให้ผู้หญิงรุ่นพี่
ส่งให้เขาฟังยังคะเพลงนี้ส่งให้เขาได้ฟังหรือยัง
เขาฟังก่อนที่จะปล่อยครับ
ว้า
ครับผม
นิกกี้นิกกี้ว่าไงบ้างคะพอเรากลับมาโสด happy
นิกกี้พูดมาคำนึงว่าขอโทษที่ให้ไปออกรายการเขาสัมภาษณ์แล้วมันเกิดเป็นข่าวนู่นข่าวนี่เขาโทรมาคนแรกแล้วบอกว่าน้องพี่ขอโทษเขาบอกคำนี้ครับผม
ชาวเน็ต
เขาเพราะว่าชาวเน็ตก็ไปเปิดวาร์ปในคอนเทนต์เขาเยอะเนาะในคอมเมนต์
ครับผม ครับใช่ครับ
พอชาวเน็ตไปเปิดว่าอย่างเงี้ยค่ะเราต้องแบบทักไปขอโทษไหมกับคนที่แบบเขาโดนเอี่ยวไปด้วยอย่างเช่นพี่จ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกับพี่จ้านี่ชิลอยู่แล้วครับ <laughs> พี่จ้านี่คือชิลเลยไม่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 มีอะไรครับผมใช่เพราะพี่จ้าไม่ไม่ไม่อะไรอยู่แล้วครับผม
แล้วกับหนิงอะ
แต่ในคอมเมนต์ของนิกกี้ก็คือเป็นพี่หนิง
เราต้องต้องคุยกับพี่หนิงไหมคะ
อ่าครับครับ
เออ
ครับก็ผมโพสต์ story ไปแล้วครับผมใช่ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้ยกหูคุยกันเคลียร์กันว่าแบบขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับผม ครับใช่ครับ
แต่แต่ด้วยความที่เราแต่งเพลงให้รุ่นพี่คนนี้แปลว่ายังพอมีเปอร์เซ็นต์แบบ
ยังคุยกันอยู่หรือว่า
ว่าอนาคตที่จะ
ความ
ยังไง
แบบความ
หวัง
เออ
คืบหน้าอะไรเงี้ยยังพอมีเปอร์เซ็นต์
โอ้ไม่ไม่รู้เลยพี่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะฮะไม่รู้จริงต้องรอฟังเพลงหน้าว่าเพลงหน้าเป็นประมาณไหนถ้าอกหักแปลว่าเลิกแล้ว
อ๋อ
ไม่ได้คุยกันแล้ว
อันอันนี้คือเรียกว่าอกหักไหมอ่ะ
อะไรนะครับ
เรียกว่าอกหักไหมความรักครั้งนี้
ด้วยความยังไม่ได้คบก็อาจจะยังไม่ได้อกหักอาจจะแค่เอ้ยเราอาจจะไม่ได้จริงก็อาจจะต้องอาจจะแยกกันก่อนครับผมมีเป็นก็ยังเป็นความสัมพันธ์พี่น้องที่ดีต่อกันแล้วกันครับผม
แล้วรุ่นพี่เขาฟังแล้วเขาบอกกับเรายังไงบ้างคะ
เขาชอบครับแล้วผมก็พูดเลยว่าเพลงนี้คือเพลงของเขา
อุ้ย
อ๋อ
อ่าผมผมผมพูดว่าเพลงนี้คือเพลงของเขาครับผม
พอเขาฟังแล้วเขาชอบอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบใจฟูไหมเรา
ต้องไปแล้ว
ใช่ครับ
อุตส่าห์แต่งให้เขาเลยนะคะ
ในเมื่อคนที่ผมตั้งใจทำให้ชอบผมก็ดีใจแล้วครับ
ไม่ไม่ไม่ hurt ใช่ไหมรอบนี้
ไม่พี่ไม่ไม่ครับไม่ครับ
แปลว่าก็ก็ก็คุยกันอยู่ใช่ไหมคะตอนเนี้ย
คุยกันนานนานนานครั้งแล้วไม่ได้คุยกันทุกวันแล้วครับ
feel จีบไหมคะหรือว่ายังไง
อ๋อไม่ไม่แล้วครับเราคุยกันชัดเจนแล้วครับว่าอืม
ได้เท่านี้
ใช่ๆมันมันอาจจะยากไปหน่อยใช่ครับก็เลยอะงั้นเราถอยมาเป็นเป็นพี่น้องกันแล้วกันครับผม
แล้วแล้วตอนนั้นทำไมคนไปโฟกัสเป็นหนิงกับหนิงเยอะทั้งในออกไปออกรายการอะไรก็มีการแซวเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ น่าจะช่วงเวลามันบังเอิญน้องที่มันตรงกันพอดีอะไรเงี้ยครับผมใช่ครับ
แต่ยืนยันว่าไม่ใช่เนาะ
ครับผม
โอเค
ขอบคุณครับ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 
พีอาร์ตัดเอ
อย่า อย่าบอกว่าค่ะเป็นเพราะข่าวอะเป็นเพราะ
ครับใช่ครับ
ครับ
อาไทยกล้องนี้หน่อยนะ
อาไทยค่อยๆหันทีละกล้องเลยนะคะจาก